แม้แต่เลขาพรีม ก็โดนเสน่ห์กูตกเขาให้เหมือนกัน
กูนี่ยอมความมั่นหน้าของมึงจริงๆ
งานนี้พรีมต้องชอบกูแน่นอน
นี่ตอนเด็กๆเนี่ยมึงกินความมั่นแทนนมแม่ใช่ไหมกูว่าคนที่เผลอใจอ่ะคือมึงมากกว่า นี่หมกมุ่นเหลือเกินกับการลาออกของเลขาเนี่ยเป็นไร เป็นเอามากนะ
มึงทำอะไร
กูอยากรู้ ว่ามึงเป็นคนไร้หัวใจจริงไหม อือ มึงออกทางนี้เป็นไหม ชอบเหลือเกินอะไรยากๆเนี่ย มึงกูว่าเลขาพรีมนี่นะเขาอาจจะไม่ได้เสียอาการอะไรเลยก็ได้เขาอาจจะแค่ไม่อยากแต่งงานกับมึงแต่เพราะว่าเขากลัวภัยความมั่นหน้าของมึงเขาก็เลยไม่กล้าพูดกับมึงตรงๆมึงนี่นะเก่งทุกเรื่องเลยยกเว้นเรื่องความสัมพันธ์กับมนุษย์
ถ้าจะให้ขอโทษเลขาพรีมมัน มันยังไงไม่รู้อะ
กูว่ากระเป๋าเสื้อสูทมึงเนี่ยยังว่างนะ มึงเก็บทิฐิของมึงเนี่ย ใส่กระเป๋าสูทของมึงบ้างก็ได้นะ ว่าซ่าน คมขนาดนี้ต้องคิดได้แล้วครับ